ในปีหน้านะครับปี สองห้าหกแปด จะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับประจำปี สองห้าหกแปด นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับทุกๆเอ่อทุกๆสองปีจะมีการทบทวนสิทธิ์นะครับและเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็รายได้ตามคุณสมบัตินะครับนะก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วก็รับนะครับสิทธิ์การช่วยเหลือนะจากสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับเป็นการทวนสิทธิ์เก่าด้วยบางคนบางคนที่เคยตกงานและเคยขอไปและได้เนี่ยนะครับปัจจุบันทำงานแล้วแล้วก็รายละเอียดคุณสมบัตินะครับไม่เหมือนเดิมก็ต้องงดการช่วยเหลือไปนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้รับเงินช่วยเหลือโดยประมาณนะครับเป็นวงเงินนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทกระจายกันไปนะครับว่าเป็นวงเงินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใครได้บ้างคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยตัวคุณสมบัตินะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณสมบัติหนึ่งนะลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลนะครับและรายครอบครัวสองนะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับสามอายุสิบแปดปีขึ้นไปสี่นะครับมีรายได้ต่อปีของบุคคลนะครับและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีรวมถึงทรัพย์สินทางการเงินนะครับอย่างเงินฝากสลากพันธบัตรนะครับและตราสารหนี้ของภาครัฐต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกันห้านะครับไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านนะครับไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทและวงเงินกู้รถไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหกไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับก็คือเจ็ดกรณีไม่มีครอบครัวนะครับห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินหนึ่งไร่และใช้ในการเกษตรไม่เกินสิบไร่และมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาและรวมกันหมดแล้วนะครับพื้นที่การเกษตรไม่เกินสิบไร่นี่คือคุณสมบัติของตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ต้องไม่เกินแปดต้องไม่เป็นภิกษุนะครับสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะครับผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวนะครับณขณะที่ยื่นคุณสมบัตินะนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอ้าวพระภิกษุบางรูปนะครับทำไมท่านมีสวัสดิการแห่งรัฐก็ท่านมีตอนที่ยื่นขอตอนยังไม่เป็นพระภิกษุนะครับและพอยื่นขอแล้วอาจจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ให้ต้องไปเป็นพระภิกษุสงฆ์ทำให้ตัวสิทธิ์นะครับตัวสวัสดิการแห่งรัฐติดตัวท่านไปด้วยนะครับเก้าไม่มีบัตรเครดิตนะครับต้องไม่มีบัตรเครดิตนะสวัสดิการนะครับสวัสดิการที่ได้รับนะครับในปีหกแปดก็จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนวงเงินนะครับค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนนะครับ ต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนนะครับ ต่อเดือน รวมเป็นเงินเม็ดเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เป็นวงเงินเนาะนะครับ มันจะรวมอยู่ในนี้มันทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับ ที่จำเป็นลงไปได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอประมาณนะครับ แล้วก็อาจจะมีสวัสดิการอื่นๆนะครับ ของภาครัฐที่ในแต่ละปีนะครับ มันก็อาจจะมีเพิ่มมีมีลดหรือไม่มีนะครับ อย่างปีเนี้ยนะที่ได้กันไปก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ได้รับกันไปทั่วหน้าแล้วนะครับ ในปีหน้าปี หกแปด จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็คงต้องรอดูมาตรการ แต่แน่นอนว่าจะมีการลงทะเบียนเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี หกแปด แน่นอนนะครับนะ เปิดลงทะเบียนทุกคนเลยนะ เพื่อทวนสิทธิ์ด้วยนะ บางคน มีเงินเดือนเป็นกอบเป็นกำแล้วเนี่ย มัน มันไม่ได้เข้าคุณสมบัติแล้ว ก็ต้องให้โอกาสหรือให้สิทธิ์แก่คนที่นะครับรายได้น้อยจริงๆนะก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์ คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้างอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาด ให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลด อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม กลโกงนะครับ หลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมสวมรอยนะครับ เป็นร้านค้าดังนะครับ หรือคนดัง อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อนะครับ ให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับ มีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย